อยากได้รถหรูราคาจับต้องได้ คันนี้แหละครับ TOYOTA CAMRY 2.5G ปี 2019 จะสวยขนาดไหนไปชมกันครับ ด้วยโฉมภายนอกระดับผู้บริหารต้อง Camry เลยครับ ขับดีขับสนุกไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคมใสสะอาด มีไฟตัดหมอกเข้ามาให้ ล้อแม็กขอบ 18 ยางปี 23 มิชลิน ดอกลึกๆ ใช้งานได้ยาวเลยครับ กุญแจระบบ keyless สีสันภายนอกสีเต็มไร้ตำหนิ ผมรับประกันรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมระบุในสัญญาซื้อขายนะครับ ตรวจพบผมยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน เปิดเข้ามาด้านหลังเนี่ยกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ ด้านในของ Camry เนี่ยให้ความหรูหรามีระดับอยู่แล้วนะครับ ภายใน Camry เนี่ยกว้างขวาง สภาพเบาะแถวหน้าและเบาะแถวหลังใหม่มากสะอาด เจ้าของดูแลอย่างดี และเบาะแถวหน้าเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า มี memory 2 จุด พวงมาลัยให้เป็น multifunction พร้อม cruise control มี paddle shift เข้ามาให้ และเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 93,000 กิโลเมตร รถเช็คศูนย์ตลอด คันนี้เพิ่ง service มานะครับ สามารถใช้งานได้ยาวเลยครับ จอ touch screen ขนาดใหญ่มีกล้องหลังเข้ามาให้ และสามารถปรับมุมมองได้ด้วยครับ มีช่องชาร์จ USB ด้านหน้าและด้านหลังพร้อม wireless charge ด้วยนะครับ และตัวท็อปสำหรับคันนี้มีหลังคาสลูปสามารถเปิดรับบรรยากาศได้ด้วยนะครับ feeling ในการขับขี่มีถึง 3 โหมดด้วยกันเลยนะครับ มี Eco Mode Normal และ Sport คันนี้หรูแรงแบบไม่ตะโกนเลยนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 ซีซี ให้แรงม้ามาถึง 209 แรงม้า ขับดีขับสนุกต้องรุ่นนี้เลยครับ ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 768,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 13,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผมรับประกันรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมระบุในสัญญาซื้อขาย และรับประกันหลังการขาย 2 ปี 20,000 กิโลเมตร สนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ KB Auto ยินดีให้บริการ